คุณหมอคะพูดถึงคันเนี่ยมันคันเข้าไปถึงข้างในไหมคะหรือว่ามันคันเฉพาะภายนอกเชื้อราที่ว่าเนี่ยค่ะ
โอ้โฮค่ะน้องตังคันเนี่ยถ้าชาวบ้านมาเล่าให้ฟังก็คือ เอาผ้าถุงถูจนเลือดซิบ
โอ้ค่ะ
เพราะมันคันจนรุนแรงจนไม่สามารถจะทำอย่างไรได้เลยนะคะถ้าคนไม่เคยคันก็คงจะไม่รู้สึกแต่คนที่เคยคันจะรู้มันคันรุนแรงมากนะคะโดยเฉพาะคนที่เป็นเบาหวานแล้วก็ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นเบาหวาน คือช่วงนี้ชวลีเจอคนไข้ที่สุขภาพรุนแรงแย่รุนแรงนะคะ
อืม
มาหลายคนทีเดียวซึ่งไม่น่าเชื่อ
ค่ะ
ว่าเราจะเจอขนาดนั้นก็คือคนหนึ่งมาด้วยเป็นคุณผู้ชายนะคะมาด้วยน้ำหนักลด แล้วก็มาด้วยปัสสาวะแสบขัด
อืม
ปรากฏว่าน้ำตาลเบาหวานเขาบอกว่าเขาไม่เป็นเบาหวานแต่เช็คเบาหวานนะคะเนื่องจากสงสัย น้ำตาล
ค่ะ โอ้
722สูงมากเลยค่ะก็ส่งเข้าโรงพยาบาลดังนั้นสรุปว่าอาการเหล่านี้นะคะอาการปัสสาวะแสบขัดอาการคันช่องคลอดบางทีมันไม่ได้เป็นเหตุแต่มันเป็นผล
อืม
เช่นเป็นผลจากน้ำตาลสูง อีกอันนึงก็คือเมื่อกี้น้องตั๋งเริ่มพูดว่าเรื่องของความอับชื้นบรรยากาศอย่างนี้เพิ่มเชื้อราไหมเพิ่มค่ะโดยเฉพาะเปียกตัวเปียกนะคะแล้วก็ไม่ได้มาอาบน้ำไม่ได้ผึ่งให้แห้งอันนี้เชื้อราก็ชอบ
ค่ะ
แล้วก็การนุ่งคับเมื่อกี้เราพูดก็คือกางเกงยีนส์เนี่ยอาจจะเหมาะกับการสมบุกสมบันแต่ว่าเป็นสิ่งที่ต้องห้ามสำหรับเวลาเป็นเชื้อรานะคะเพราะเชื้อราจะชอบมากเลยถ้านุ่งคับอีกอันนึงคือ
ค่ะ
สวมผ้าอนามัยใส่ผ้าอนามัยผืนเล็ก
อืมใส่ทุกวัน
เป็นการเพาะเชื้อรา
ค่ะ
ใช่ใส่ทุกวันค่ะเป็นการเพาะเชื้อราอย่างดีเลยนะคะก็เป็นสุขลักษณะที่ไม่ควรใส่นะคะก็คือผ้าอนามัยผืนเล็กชวลีจะบอกเสมอว่าการใส่ผ้าอนามัยผืนเล็กคือการเพาะเชื้อ และเมื่อไหร่ถ้าเรามีตกขาวเราไม่ควรจะใส่อะไรไปปิดบังนะคะ
อืม
เหมือนกับเรามีน้ำลายไหลเราก็ไม่เอาผ้ามาปิดปากแต่เราไปหาหมอหรือมีน้ำออกจากหูก็เช่นเดียวกันดังนั้นเวลามีตกขาวจนถึงต้องกับสวมผ้าอนามัยขนาดเล็กหรือใส่ผ้าอนามัยเนี่ย
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
ต้องไปหาหมอนะคะแสดงว่าไม่ปกติแล้วนะคะแล้วถึงไม่มีตกขาวใส่เพราะว่าเพื่อความมั่นใจอะไรเนี่ยนะคะ
อืม ค่ะ
ก็เป็นการเพาะเชื้อตัวเองบางคนก็จะมาด้วยช่องคลอดมีกลิ่นเพราะว่าการใส่ผ้าอนามัยตลอดเวลานี่เองนะคะ
รักคืออะไร